ยินดีต้อนรับกลับสู่ Next Gear Reviews ช่องที่รวมเอาพละกำลัง และจุดมุ่งหมายเข้าไว้ด้วยกัน พร้อมกับทดสอบ นวัตกรรมใหม่ๆ อย่างจริงจังถ้าคุณเพิ่งมาที่นี่อย่าลืมกดติดตาม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปลุยกับรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี 2025 Mitsubishi Triton เราขอพูดให้ชัดเจนเลยว่า Mitsubishi ไม่ได้มาเพื่อไล่ตามใครอีกต่อไป Triton ซึ่งเคยเป็นรถกระบะคู่ใจของสายลุยถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดในปี 2025 นี้ และนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมภายนอกเท่านั้น แต่มันคือการปฏิวัติทั้งคัน แพลตฟอร์มใหม่ดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีฉลาดขึ้น และสมรรถนะที่มากขึ้นกว่าเดิม แวบแรกที่เห็นคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่ามันดูดุดันกว่าเดิม Mitsubishi เรียกดีไซน์ใหม่นี้ว่า Beast Mode ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่ง ด้วยกระจังหน้าทรงเหลี่ยมลายเส้นตัวถังที่ชัดเจนไฟหน้าเลดทรงพิเศษ และความสูงที่เพิ่มขึ้นมันดูเหมือนรถที่พร้อมจะบุกป่าฝ่าดงได้ทุกเมื่อ ขนาดตัวถังยังใหญ่ขึ้นทั้งยาวกว้างและสูง ให้ความรู้สึกมั่นคงทั้งบนถนนและทางลุยเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ทั้งในห้องโดยสารและกระบะท้ายไม่ว่าคุณจะวิ่งในเมือง หรือลุยเขาไทรทันใหม่ ก็ดูเท่และแกร่งไม่แพ้ใคร ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ และแรงบิด 470 นิวตันเมตร ส่งผ่านด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่แรงพอตัวไม่ว่าจะลากพ่วงหรือขึ้นทางชันมันตอบสนองได้ดีเยี่ยม ระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super Select 4WD2 ที่อัปเกรดใหม่มีให้ในรุ่นท็อป ช่วยให้คุณสลับโหมดการขับขี่ระหว่าง 2H 4H และ 4HC ได้ง่าย พร้อม Diff Lock หลังและโหมดขับขี่ 7 แบบเช่นดินหิมะทรายโคลนและอื่นๆ มันไม่ใช่แค่กระบะน่าดูแต่พร้อมลุยจริง โครงสร้างแชสซีก็ใหม่หมดมาพร้อมแพลตฟอร์มแบบ LADDERFRAME ที่แข็งแรงขึ้น รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิมระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบ double wishbone ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และด้านหลังยังคงเป็นแหนบเพื่อความทนทานในการบรรทุกแต่ได้รับการจูนให้ขับสบายขึ้น เข้ามาด้านในคุณจะรู้สึกเหมือนขึ้นรถ SUV มากกว่ารถกระบะภายในหรูหรา และล้ำสมัยหน้าจอดิจิทัล ขนาดใหญ่ระบบ Infotainment 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายปุ่มควบคุมต่างๆ ยังถูกคงไว้เพื่อความสะดวกในการใช้งานจริง ที่นั่งใหม่กว้างและรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิมเหมาะกับการเดินทางไกลมีที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C แอร์แยกโซน และเครื่องเสียงระดับพรีเมียมในรุ่นท็อปเห็นได้ชัดว่า Mitsubishi ต้องการเอาใจทั้งกลุ่มลุยงานและกลุ่มไลฟ์สไตล์ เรื่องความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้าระบบช่วยขับขี่เทียบอาทิควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เตือนจุดอับสายตา ช่วยเบรกฉุกเฉิน เตือนรถตัดหลังขณะถอย ระบบอ่านป้ายจราจร และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทุกอย่างทำงานได้อย่างลื่นไหล และเสริมความมั่นใจในการขับขี่ กระบะท้ายยาวและลึกขึ้นสามารถรองรับของได้มากขึ้นมีไฟส่องสว่างตะขอยึดสัมภาระ และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างผ้าคลุม หรือไลเนอร์ได้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้เกิน 1 ตันและลากพ่วงได้สูงสุด 3.5 ตันเทียบเท่ารุ่นชั้นนำในตลาด เมื่อพูดถึงคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux และ Ford Ranger Triton ไม่ได้มาแค่ท้าชน แต่มันมาเพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ใหม่ และภายในสุดทันสมัยทำให้มันดูคุ้มค่าและครบเครื่องในราคาที่เป็นมิตรกว่า และอย่าลืมเรื่องการรับประกัน Mitsubishi ให้การรับประกันถึง 10 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตร ในหลายประเทศ ซึ่งสร้างความมั่นใจให้ผู้ซื้อได้ไม่น้อยรวมถึงค่าบำรุงรักษาที่ประหยัดตามสไตล์รถญี่ปุ่นแท้ๆ เรื่องอัตราสิ้นเปลืองก็ยอดเยี่ยม Mitsubishi เคลมว่า Triton 4X4 ทำได้ราวๆ 8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ในการขับขี่จริงอาจอยู่แถวๆ 8.5 ลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถกระบะขนาดนี้ แน่นอนว่ามันไม่สมบูรณ์แบบไปทุกอย่างระบบ Infotainment ยังไม่ลื่นไหลเท่าของคู่แข่งอย่าง Sync 4 ของ Ford และวัสดุภายในบางจุดยังดูเน้นความทนทานมากกว่าความหรูหราอีกทั้งช่วงล่างแหนบยังสู้ระบบคอยสปริงของบางค่ายไม่ได้ในเรื่องความนุ่มนวลแต่ทั้งหมดนี้คือข้อสังเกตเล็กๆในรถที่โดยรวมแข็งแกร่งมาก แล้วใครกันที่เหมาะกับ 2025 Mitsubishi Triton มันเหมาะกับช่างก่อสร้างที่ต้องการรถทำงานลุยๆนักผจญภัยที่ต้องการรถพร้อมลุยทุกสภาพถนนหรือแม้แต่ครอบครัวที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลายทั้งทำงานและท่องเที่ยวมันคือรถกระบะที่ครบเครื่องจริงๆ ในยุคที่รถกระบะพยายามทำตัวเหมือน SUV มากขึ้น Triton กลับหาจุดกึ่งกลางได้อย่างสมดุลมันดูดุดัน แต่ไม่เยอะมันทันสมัย แต่ไม่ซับซ้อน และที่สำคัญมันพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ 2025 Mitsubishi Triton ไม่ใช่แค่การอัปเดต แต่มันคือการคืนชีพอย่างแท้จริง และมันสมควรได้รับความเคารพจากคู่แข่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่า คุณจะเลือก Triton หรือ Hilux หรือ Ranger นี่คือ Next Reviews แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า